สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 5 เดือน 5 นะคะ แต่เป็นวันเทรดวันแรกของเดือนพฤษภาเลยนะคะ เพราะว่าตลาดเพิ่งหยุดไป 4 วัน เปิดมาวันนี้วันแรก แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้มีหยุดวันวิสาขะอีกวันหนึ่งนะคะ 4 วันที่หยุดไปใครทำการบ้านยังไงกันบ้าง มีใครห่อ long ห่อ short TFEX มาบ้างไหมคะ ผลเป็นยังไงบ้างมาแชร์กันได้นะคะ วันนี้ตลาดเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามกันได้นะคะ มีอะไรที่เราได้คอยสังเกตน่าสนใจอยู่พอสมควรเลยค่ะ ตอนนี้ก็ 4:44 แล้วนะคะ ตัว set 50 ปิดไปแล้วนะที่ 856.57 ค่ะ แล้วก็มาดูที่ future กัน future ตอนนี้ตัว M20 กำลังวิ่งอยู่นะคะ ยังไม่ปิดเหลือเวลาอีกประมาณ 10 นาทีถึงจะปิดนะ อยู่ที่ 854 ค่ะ โดยประมาณก็ discount ประมาณ 2.5 นะคะ 2.5 จุด มาดูกันค่ะว่าวันนี้มันเปิดมาเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นขอเท้าความไปก่อนว่า สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก่อนตลาดจะปิดไป 4 วันนะคะ ราคาที่วิ่งสัปดาห์ที่แล้วคือกรอบนี้เลยนะคะที่เราตีเส้น high low เอาไว้ก็คือ high ของ week ที่แล้ว low ของ week ที่แล้ว มันวิ่งอยู่ในกรอบนี้ คือเขา มันมา test แนวต้านตรงนี้นะคะแต่ตอนนั้นแนวต้านมันอยู่แนวนี้ แล้วก็ทำยก low ยก low ขึ้นมา ตอนช่วง 2 วันเนี่ยก็ test ตรงเนี้ยยึกจึกจึกแบบกรอบแคบมากเลยนะคะแต่ละวันนี่วิ่งไม่กี่จุดเท่านั้นเอง พอมาวันสุดท้ายก่อนตลาดปิด เปิดกระโดดข้ามแนวไปค่ะ ข้ามแนวต้านที่เราตีเอาไว้นะ มันเปิดโดดข้ามแนวไปเสร็จ แล้วก็มาปิดตอนแท่งชั่วโมงสุดท้ายเนี่ย4 โมงกว่า ปิดยืนเต็มแท่งเลยเหมือนสวยนะคะ เหมือนว่าจะยืนได้ บางคนก็อาจจะเผลอตัว long ไปแล้วห่อมา อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ พอมาวันนี้เนี่ย เปิดมาหลังจากที่หยุดไป 4 วันตลาดลงมาเลยนะคะ มันก็เปิด gap ลงมาอยู่ที่โซนเดิมเลย วันนี้นี่วิ่งประมาณ 10 จุดนะคะ ก็คือประมาณอยู่แถวๆ851 ถึง 860นะไม่ถึง 10 จุดประมาณนี้ เนี่ยค่ะกรอบแคบมากนะคะ ก็ยังอยู่มาเล่นอยู่ในโซนเดิม แล้วก็เป็นโซนคือโซนที่เราตีตอนนี้จะเป็น high low ของ week ที่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะมองกรอบการวิ่งอยู่ตรงนี้ว่ามันจะไปถึงไหน ไปได้ไหม ถ้าใน 60 นาที ซึ่งเรามองว่าเป็นเทรนด์ขึ้นจาก moving average ใช่ไหมคะ ตอนนี้มันก็ลงมา test ที่ แนว moving average อยู่นะคะ เดี๋ยวก็ต้องดูว่ามันจะ ยังยืนได้ไหมกลับตัวได้ไหม เพราะว่าเท่าที่ผ่านมา เส้นมันก็ยังสวยงามอยู่นะ แต่ยังไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะเป็นยังไง มันจะ ลงมาถึงไหนนะคะ แต่ว่าความผันผวนเนี่ยน้อยนะคะ ดูได้จากแท่งที่มันแท่งราคาของตัวกราฟแท่งเทียนเนี่ย มันเล็กๆเล็กๆวันหนึ่งวิ่งประมาณ 10 จุด ดูจาก ATR เนี่ยก็เหมือนกันนะคะ มันจะ confirm เลยเพราะว่ามันต่ำๆลงมาติดติดติดมาหลายวันแล้วตั้งแต่ week ที่แล้วแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเช่นเดียวกันนะคะในของ day ทางนี้ทางซ้ายเป็นของ day นะคะ ATR ก็ค่อยๆต่ำลงต่ำลงแต่ยังไม่ถึงกับต่ำซะทีเดียว นะคะแต่ว่าเทรนด์ของใน time frame day เนี่ยจะเป็นเทรนด์ลงอยู่ใช่ไหมคะ คือ มันก็ยังอยู่ในโซน ของ moving average เหมือนกัน แต่เป็น moving average ในขาลง เพราะฉะนั้นอันนี้มันยังอาจจะยังกดอยู่ใช่ไหมคะ แต่ในของ60 นาทีเนี่ยเป็นเทรนด์ขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามองพฤติกรรมราคาหรือว่าวิเคราะห์เทรนด์อย่างเงี้ยเราก็ต้องดูทั้ง time frame เล็กแล้วก็ time frame ใหญ่ควบคู่กันไปนะคะ มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นขึ้นซะทีเดียว ถึงมันขึ้นอยู่ทั้ง2 time frame เนี่ย มันก็มีจังหวะที่มันย่อได้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตรงนี้เนี่ยมาเข้าใจในพฤติกรรมตลาดค่ะ แล้วก็มาวางแผนเทรด ไม่ต้องมายึดติดกับมัน มันเบรกไปแล้วอ้าวมันลงมา มันก็คือลงมานั่นแหละ แล้วเราก็มาดูกรอบการวิ่งของมันใหม่นะคะ ว่าเราจะอยู่ที่กรอบไหน แต่เดี๋ยวเราไปดูที่พอร์ตเรากันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าก่อนที่ปิดไปอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเรามี เปิดพวกออปชันเพิ่มเข้าพอร์ตเข้ามานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันกำไรหรือขาดทุนยังไงค่ะ เพราะว่าราคาวันนี้กราฟราคาก็คงไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้วิ่งประมาณนี้นั่นแหละ แล้วก็ลุ้นกันต่อไปอย่าลืมว่าพรุ่งนี้เนี่ย มันเป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะคะ เป็นวันวิสาขบูชา แล้วก็เปิดมาเทรดอีกทีหนึ่งวันพฤหัสกับศุกร์ เท่ากับว่าอาทิตย์นี้จะเทรดแค่ 3 วันเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเปิดมาวันพฤหัสอาจจะกระโดดมาที่เดิม หรือว่าอาจจะลงมาที่ low นี้เลยเป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าต่างประเทศเขายังเทรดกันอยู่ค่ะ แล้วก็ตะกี้นี้ช่วงที่สังเกตตลาดพอดีตลาดมันวิ่งน้อยเราก็ต้องหาอะไรทำใช่ไหมคะ ก็เลยพอดีช่วงวันหยุดอ่ะมีได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องแนวรับแนวต้านใช่ไหมคะ เราก็เลยมาทำชีตอีกอันนึงเพิ่มนะคะ เป็น template เรื่องไว้ดูแนวรับแนวต้านค่ะอันเนี้ย support and resistance นะคะ ก็ดูแนวรับแนวต้านใน time frame ใหญ่ๆ คือปกติที่ทำการบ้านถ้าใครติดตามอยู่จะรู้ว่า เวลาทำการบ้านเราก็จะดูจาก time frame ใหญ่สุดไล่ๆลงมาอยู่แล้ว แล้วก็ดูจากตัว set 50 นะคะ เพราะว่าข้อมูลย้อนหลังมันมีเยอะกว่าฟิวเจอร์ เราไม่สามารถดู M20 ในรายปีได้ มันไม่มี Data นะคะ เราก็ดูจากตัว underlying เนี่ยแหละ set 50 แต่โดยปกติทำการบ้านเสร็จเราก็จะเปลี่ยนกราฟมาเรื่อยๆ แล้วก็มาจบที่กราฟ day ที่เซฟเอาไว้ พอดีที่เราได้ทำคลิปเรื่องแนวรับแนวต้านเลยคิดว่าเรามาทำแล้วก็เซฟเอาไว้เป็นสีช่องอย่างนี้เลยดีกว่า อันนี้ก็เป็น time frame year แล้วก็อันนี้เป็น quarter อันนี้เป็น month นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น week ถ้าตอนนี้เลยได้ดูแนวรับแนวต้านของทุก time frame เอาไว้ ลองเก็บเอาไว้ดูค่ะ เวลาที่ราคามันเบรกกรอบที่เราดูตรงนี้แล้วอ่ะเนี่ยอย่างเนี้ยถ้าสมมุติมันเบรกกรอบนี้ไป ก็จะได้มาดูกรอบตรงนี้แทนนะคะ มันจะได้ไม่ลืม ก็คอยมาดูทุกวันมันจะเหมือนกับเราจะจำได้เองว่าโซนตอนนี้มันเล่นอยู่ในโซนไหน และอีกอย่างหนึ่งเราจะได้ดูคร่าวๆได้ด้วยว่าเทรนด์ของแต่ละ time frame เนี่ยเป็นยังไง เห็นไหมของ มันเนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่เทรนด์ขึ้น แต่ว่าราคาหลุดเส้น moving average มาแล้วนะคะ แต่เส้น moving average เนี่ยยังเป็นเทรนด์ขึ้นอยู่ ลักษณะนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะชอบ sideway ก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะดึงเส้นรอเส้นอยู่นะคะ มันไม่ค่อยจะลงไปทีเดียวถึงแม้ ถ้ามันกระชากลงไปเลยอย่างเส้นเนี้ย มันก็ อย่างช่วงราคาตอนนี้ที่มันกระชากลงมาแรงๆ มันก็จะเริ่มพักตัวพักตัวนะคะ ส่วนใน week เนี่ยเป็นเทรนลงแล้ว ลงมาตั้งนานแล้วเนี่ยตั้งแต่มันตัดตรงเนี้ยเริ่มลง ตอนแรกมันยังแบบรออยู่นะ รออยู่ แต่ถ้าใครมาดูตรงนี้จะเห็นเลยว่ามันบีบเส้นแบบบีบตัวเข้ามามาก แล้วก็ เนี่ยเริ่มลงลงลงฉีกตัวมานะคะ ก็เลยได้ตีตรงนี้เอาไว้ดูก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะคะ เดี๋ยวจะเก็บเอาไว้ดูเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็ 4:52 แล้วนะคะ ตลาดใกล้จะปิดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าพอร์ตเราดีกว่า เพราะว่าในส่วนกราฟนี่มันคงไม่ได้ไปไหนอะไรมากมายนะคะ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ มาดูที่ตรงหน้าเทรดนะคะ หน้าพอร์ตเทรดของเราเหมือนเดิมนะคะ เราอยากจะมาเก็บไอ้ตรงราคาของออปชันค่ะว่ามันพฤติกรรมเป็นยังไงบ้าง อันนี้ออปชันของเดือน June นะคะ หมดอายุเดือน June ก็คือ M เนี่ยแหละซีรีส์ M นะคะ มาดูกันค่ะคร่าวๆของฝั่งนี้ อันนี้ฝั่ง call นะคะ จะเห็นว่าฝั่ง call เนี่ยแดงแดงหมดเลยนะคะ แสดงว่ามัน ลงคือราคาลงนะคะ ตรงออปชันฝั่ง put นะคะ ยังจะมีเขียวๆอยู่นะคะ ก็แสดงว่าคนมองทางด้าน put มากกว่านะคะ แต่ว่า เดี๋ยวดูราคากันค่ะ ตรง อันนี้ OTM ที่ไกลที่สุดก็ราคาลงไปนะคะ ตอนนี้เหลือประมาณ offer เหลืออยู่ที่ประมาณ 5 จุดเอง จากตอนนั้นเราเคยซื้อตรงนี้มาประมาณ 11 จุดเนาะ แค่ไม่นานเท่าไหร่เองนะคะ ฝั่ง call ตอนนี้ก็ยังประมาณเดิมนะคะ แพงขึ้นนะ ตอนนั้นประมาณจุดหนึ่งตอนนี้ประมาณ 1.6 แล้ว ราคาก็ขึ้นอยู่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะเราก็มาสังเกตราคากัน เก็บราคาเอาไว้ค่ะ Strike Price ตัวตอนนี้ ATM นะคะอยู่ที่ 850 นะคะ มันขยับอยู่ระหว่าง 875 850 นี่แหละ กรอบมันแต่ละวันวิ่งไม่มาก มันก็ Strike Price ไม่ได้ตัว Strike Price ของ ATM ก็ไม่ได้ไปไหนมากนะคะ อยู่ขยับ2แค่นี้ออราคาปิดแล้วนะคะ ตลาดปิดแล้วตอนนี้ 4:55 แล้วค่ะ ตัวฟิวเจอร์นะคะ S50M20 ปิดไปที่ 852.9 นะคะ หรือเอ้ยไม่ใช่สิ 853 ขอโทษที 853 ตรงนี้นะคะ ก็ประมาณเดิมเหมือนที่เราดูตะกี้นี้นะ ไม่ได้ไปไหน เดี๋ยวตลาดปิดพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเราก็ทำการบ้านนะคะ แล้วก็หาความรู้อะไรอะไรไป เตรียมแผนการเทรดสำหรับอีก 2 วันที่เหลือนะคะ โอเค ออปชันนะคะ ของตัว June เราดูแล้ว เดี๋ยวลองไปดูที่ใน อันนี้ของเดือน Sep อีกทีหนึ่งนะคะ ว่ามันคึกคักขึ้นบ้างไหม เพราะว่ามันไม่ค่อยคึกคักนะคะ แต่มันน่าจะคึกคักขึ้นนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งหมดไป1เดือน เดือนนี้มันก็จะขยับขึ้นมา ใกล้มามันเนี่ย เท่าที่เห็นเห็นไหมคะ มี offer เพิ่มขึ้นมาแล้ว ตอนแรกอะแทบไม่ค่อยมี offer เลยนะคะ เนี่ยมี offer ขึ้นมาแล้ว แต่ราคาเนี่ย ไอตัว bid กับ offer ยังห่างกันนะคะ ห่างห่างมาก ห่างกันเลยอะห่างเยอะเยอะเยอะเลย เพราะฉะนั้นเวลาซื้อขายเนี่ย ต้องดูดีๆนะคะ อย่าไปกด Market เดี๋ยวจะ พลาดนะคะ ดูอย่างอันเนี้ย55กับ139โอเคค่ะ ก็ยังไม่ได้คึกคักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเทรดเดือน June ดีกว่านะคะ ตอนนี้ซีรีส์ M ดีกว่า ซีรีส์ U ยังไม่เท่าไหร่นะคะ ซีรีส์ U ก็คือเดือน Sep นะ ออปชันก็ยังคงจะเทรดเดือน June ต่อไป เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูที่หน้าพอร์ตกันดีกว่าค่ะว่าหน้าพอร์ตของเราเนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงความเสี่ยงเยอะขึ้นไหมนะคะ หน้าพอร์ตของเรานะคะ ก็พวกตัวออปชันนะ ลองดูตรงตัวออปชัน ก็ตรงนี้ขาดทุนนิดหน่อย พวก long option ไม่ได้ worry เลยนะคะ เพราะว่าเวลาตอนที่ซื้อเนี่ย เราตีว่ามันเป็นออปชันฟรีอยู่แล้ว เพราะว่าแบ่งกำไรจากที่เราเก็บสะสมมา ก็คิดว่ามันเป็นฟรีอยู่แล้ว ถึงมันติดลบทั้งหมดก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราเผื่อใจอันนั้นเอาไว้แล้ว จะให้ความสำคัญกับตัว short option มากกว่าค่ะ ซึ่งเรามีอยู่อันเดียวนะคะ แต่ว่ามีตัวเดียวก็คือตัว P650 short ไว้อยู่ 2 con นะคะ 2 con ตรงนี้เนี่ย โอ้กำไร 480 เห็นไหมมันกำไรนะคะ ก็อันนี้ขนาดเป็นเรา short ฝั่ง put ไว้นะคะ ซึ่งถ้าจริงๆ ถ้าราคาลงเนี่ย เราควรจะขาดทุน แต่นี้มันมีเรื่อง time decay อะไรด้วยนะคะ มันก็เลยกำไรขึ้นมา เพราะเมื่อเช้าอะตอนช่วงตลาดเปิดบ่ายมาดูครั้งหนึ่งแล้ว ตรงนี้มันขาดทุนนิดหน่อยอยู่นะคะ แต่ไม่เยอะประมาณ100อะไรแบบเนี้ย พอมาตอนนี้ตลาดปิดกำไรอยู่ 480 ก็โอเคนะคะ ทีนี้มาดูความเสี่ยงของพอร์ตค่ะ ก็ความเสี่ยงของพอร์ตเนี่ยจะดูจากตรง IM ค่ะ ที่ว่าเขาคิดเราไปเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้มันคิดอยู่ที่ประมาณ 24,000 ประมาณ 24,000 25,000 นี่ค่ะ จากปกติก่อนหน้านี้จะคิดอยู่ที่ประมาณ 35,000 ใช่ไหมคะ รวมทั้งพอร์ตที่เรามี option long short แล้วก็มี future อยู่อันนึง แสดงว่าตอนนี้ความเสี่ยงลดลงสรุปตามความเข้าใจตัวเองอย่างนี้นะ เพราะว่าถ้าความเสี่ยงพอร์ตเพิ่มขึ้น เขาก็ต้องเรียก IM ตรงนี้เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้มันลดลงแสดงว่าความเสี่ยงต้องลดลง เนี่ยตอนนี้เหลือแค่ 24,000 เองด้วยนะคะ 24,000 ถ้าเทียบว่าถ้าเราเปิดตัวฟิวเจอร์เดี่ยวๆตัวเดียวเลยเนี่ย con หนึ่งเนี่ย IM ยังสูงกว่านี้อีกใช่ไหมคะ มัน 30,000 กว่า แสดงว่าตอนนี้ความเสี่ยงอะของทั้งพอร์ตเลยนะ น้อยกว่าเราถือฟิวเจอร์ตัวเดียวอีกด้วยซ้ำนะคะ ก็โอเค แสดงว่าตรงตามจุดประสงค์เป้าหมายเราค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะเพราะว่าไม่ได้เปิด อะไรเพิ่มขึ้นแล้วก็ไม่ได้ปิดตัวไหนนะคะก็ไม่มีอะไรต้องลงบัญชีสรุป จบการวิเคราะห์วันนี้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงรีบไปทำการบ้านต่อไปแล้วก็มา บันทึกการเทรดอีกทีหนึ่งในวันพฤหัสนะคะ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะ